สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหนูนาพามึนนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ sky walk กาญจนบุรีค่ะ ก่อนจะขึ้น sky walk นะคะ ก็เดินมาเข้าห้องน้ำก่อนได้เลย ห้องน้ำเข้าฟรีนะคะ เปลี่ยนรองเท้าแล้วก็เข้าก่อนได้เลยจ้ะ นี่เปิด9 โมงนะคะ ซื้อบัตรตรงนี้ได้เลย ได้บัตรแล้วค่ะ ที่นี่ห้ามเอากระเป๋าขึ้นนะคะ สามารถเก็บที่ล็อกเกอร์ได้ ห้ามนำอาหาร ห้าม นำขาตั้งกล้องขึ้น ห้ามบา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 มาดูเองจ้ะ เก็บของนะคะ แล้วก็เอากุญแจไปได้เลย ใส่รองเท้านะคะ แล้วก็เดินขึ้นบันไดกันเลย ขึ้นมาแล้วค่ะ ด้านบนของ sky walk อุ้ย ขึ้นมาด้านบนแล้วนะคะ sky walk มันไม่ค่อยสูงค่ะ เลยไม่ค่อยเสียว แต่ว่า ด้านบนก็อากาศดีอยู่นะคะ แดดร้อนมาก
sky walk นะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เป็นแลนด์มาร์คใหม่นะคะ ชมวิวแม่น้ำสองสี ลำน้ำแควใหญ่และก็แควน้อยค่ะ จะไหลมาบรรจบกันนะคะ แล้วก็กลายเป็นแม่น้ำแม่กลอง มีความสูงอยู่ที่ 12 เมตรนะคะ แล้วก็ความยาว 150 เมตร ทำจากกระจกใสแข็งค่ะ มีความแข็งแรงนะคะ ใครขึ้นมาก็ไม่ต้องกลัวจ้า
ตรงนี้จะเป็นติ่งยื่นออกมานะคะ เห็นมุมสวยเยอะเลย แล้วก็จำกัดจำนวนคนด้วยค่ะ 10 คน โอ้ย ร้อนมากๆเลยค่ะ เหงื่อแตกเลย แล้ววันนี้นะคะ เดี๋ยวหนูนาจะพาไปต่อค่ะ ไปกันที่วัดวัดหนึ่งนะคะ ที่แบบว่าคนยังไม่ค่อยรู้จักเลย เป็นวัดที่สวยงามมากค่ะ ไปกันเลย
ที่นี่ก็คือวัดเขาช่องพัฒนารามนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลเขา30หาบ อำเภอท่ามะกา แล้วก็อยู่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ที่นี่เป็นวัดขนาดเล็กนะคะ เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวท่ามะกาค่ะ แล้วก็ที่สำคัญอยู่ใกล้วัดเขาสูงแจ่มฟ้าด้วย ใครมาเที่ยวแวะมาเที่ยววัดนี้ด้วยนะคะ
ด้านหน้านะคะ จะเป็นบ่วงนาคบาศ จะมีคำ อธิษฐานนะคะ ตอน ลอดตรงนี้ด้วย
มาลอดบ่วงเพื่อเสริมบารมีเสริมโชคแล้วก็เสริมทรัพย์ค่ะ เดินสุดทางด้านหน้าก็จะเป็นหลวงพ่อดำค่ะ อายุมากกว่า 200 ปี ให้ทุกคนกราบสักการะขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลค่ะ พระพุทธรูปประจำวันเกิด8สีนะคะ ใครเกิดวันไหนไหว้ขอพรตามวันเกิดได้เลยนะคะ
มีพระประจำวันเกิดด้วยนะคะ ทาสีตามวันเกิดเลย
ทางขึ้นไปกราบสักการะหลวงพ่อให้นะคะ ทั้งซ้ายและขวาก็จะมีพญานาคทอดตัวไปตามราวบันไดค่ะ ด้านหน้านะคะจะเป็นหลวงพ่อให้เศรษฐี ปางประธานพรองค์ใหญ่เลยค่ะ มีความสูง 32 เมตรเลย แล้วก็ใหญ่ที่สุดในอำเภอท่ามะกานะคะ ผู้คนมักนิยมมาไหว้สักการะขอพรที่นี่เลยค่ะ
ตรงนี้จะเป็นบันไดแดง <laughs> สะดุด บันไดแดงนะคะ ขึ้นมาก็เอาเท้าแตะที่ เอาเท้า เอาหน้าแตะที่เท้า <laughs> โอ๊ยตายแล้วกู ขอพรนะคะที่นี่ ขอพร อันนี้จะเป็นพญาเต่าเรือนทอง มาล่อเสริมบารมี ลอดอะไรนะปลดทุกข์เหรอ สะเดาะเคราะห์ ด้านในจะเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะคะ
เดินมาด้านหลังนะคะ ก็จะเจอพระพุทธรูปปางสายญาณองค์ใหญ่เลยค่ะ ขนาด 21 เมตร ที่นี่นะคะ ถือเป็นวัดที่สวยงามมากเลยนะคะ สงบร่มเย็น มองเผินๆค่ะ เหมือนเป็นวัดธรรมดา แต่พอเข้ามาสัมผัสด้านในนะคะ บอกเลยว่าสวยงามมากค่ะ มองไปด้านหน้านะคะ ก็จะเจอเจดีย์เศรษฐีก้าวหน้าสีทองอร่ามเลยค่ะ สวยงามตามากเลยนะคะ หนูนาบอกได้เลยค่ะคำเดียวว่ามาที่วัดเขาช่องพัฒนารามเนี่ยค่ะ จบเลยค่ะ ไหว้พระขอพร รับบุญกลับบ้านเต็มๆเลยค่ะ และวันนี้นะคะ เราก็ได้เที่ยวทั้งสองที่เลยค่ะ ทั้งที่แรก sky walk แล้วก็วัดเขาช่องพัฒนารามนะคะ อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ จังหวัดกาญจนบุรีมีที่เที่ยวอีกมากมายเลยค่ะ แล้วก็วันนี้หนูนาต้องลาไปแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องหนูนาพามึนด้วยนะคะ คลิปหน้าจะได้ไม่พลาดว่าหนูนาจะพาไปเที่ยวไหนค่ะ วันนี้ต้องลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ